ท่านที่เกิดวันอังคารในเดือนมีนาคม เดือนนี้ จะต้องบอกว่า จะทำอะไรมันเหมือนในช่วงนี้อาจจะมีความขัดแย้งกับคนใกล้ชิดหรือบริวาร นะครับ แต่ก็ งานที่ทำเนี่ยมันสำเร็จนะ จะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนแต่ช่วงแรกอาจจะมีความขัดแย้ง หรืออาจจะมีความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันบ้าง แต่ก็สามารถที่จะผ่านไปได้ ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูหรือมอบหมายเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็มีโอกาสค่อนข้างโดดเด่น การงานในช่วงนี้จะต้องบอกว่าทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน แต่ก็จุกจิกในเรื่องของงานเรื่องของบริวารที่อยู่ก็ ขอความช่วยเหลือจากคนวันอังคาร นะครับ แต่ช่วงนี้ก็งานก็เรื่อยๆนะจริงๆแล้วก็สบายๆไม่ได้มีปัญหาอะไรที่หนักหนานะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ก็ระวังนิดนึงน้ำหนักจะขึ้น เพราะใช้จ่ายไปกับเรื่องของกินหมดไปกับเรื่องของกินของใช้จ่าย แต่ก็มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ได้เงินมาจากคำพูดของตัวเอง การกระทำของตัวเอง แต่ก็ระวังในช่วงปลายเดือนอาจจะมีคนมาหยิบยืมสักนิดนึงความรักของคนวันอังคารใน เดือนนี้จะต้องบอกว่าความรักเนี่ยคนมีเป็นโสด คนโสดเนี่ยต้องบอกว่าคนโสดมีโอกาสจะพบคนถูกใจ นะครับ มีโอกาสที่พบคนถูกใจ คนมีคู่มีเกณฑ์เรื่องของการไปไหว้พระทำบุญด้วยกัน นะ สุขภาพในช่วงนี้ของคนอังคารเนี่ยดีถือว่าดีอยู่ ไม่มีอะไรที่น่าห่วงน่ากังวล อาจจะเป็นเรื่องของการปวดเมื่อยข้อเข่า อย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ สุขภาพแต่จริงๆถ้ามองสุขภาพจริงแล้วอาจจะน้ำหนักจะขึ้นได้สำหรับบางคนนะครับคนวันอังคารในเดือนนี้ สี มงคลเสริมดวงสำหรับคนวันอังคารเนี่ยโดดเด่นที่สุดเลยก็คงต้องเป็นเรื่องของสีเขียวโชคลาภมาแน่นอนนะครับ แล้วก็สีฟ้า สีฟ้าเนี่ยจะทำให้เราดูดีมีเสน่ห์พูดอะไร มีคนเชื่อฟัง นะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูรายละเอียด ปลีกย่อยในแต่ละ วันของคนวันอังคารบ้าง ในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับ วันที่1ถึงวันที่3เนี่ยจะต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะนำเสนอหรืออะไรใหม่ๆกับผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ ส่วนวันที่ช่วงประมาณวันที่4ถึงวันที่5วันที่6เนี่ยจะต้องบอกว่า เรานำเสนอไปแล้วก็มีโอกาสที่จะได้อะไรจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีคนมามอบหมายให้ ส่วนวันที่7ถึง9ต่อเนื่องจากวันที่6มาเนี่ย ก็มีโอกาสในเรื่องของ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีโอกาสข่าวดีเข้ามานะครับ แต่ในช่วงวันที่10ถึงวันที่12เนี่ย จุกจิกกับเรื่องของบริวารสักนิดหนึ่ง13 14 15 เป็นอย่างไรบ้าง 13 14 15 เป็นช่วงสบายๆของคน วันอังคารในเดือนมีนาคม รู้สึกว่าช่วงนี้งานจะน้อยๆหรือว่างานสบายๆไม่ได้เหนื่อยมากนะครับ ส่วน วันที่ 16 17 18 เนี่ย 16 17 18 เนี่ยทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่ นะครับ แต่ว่าวันที่ 19 ถึง 21 เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีของคนวันอังคาร จะไปทำบุญหรือไปไหว้อะไรที่ไหน ก็จะเฮงก็จะปังดีที่สุดในช่วงของกลางเดือน นะครับ พอวันที่ 22 ถึงวันที่ 24 เนี่ยในช่วงนี้เป็นวันที่เราแบบอาจจะเป็นเรื่องของการไปเที่ยวพักผ่อนหรือไปชิลๆของตัวเราเองแล้วนะครับแต่ 25 ถึง 27 แนะนำเลยว่าเป็นช่วงที่ดีของคนวันอังคารในการเจรจาต่อรองหรือร้องขออะไรใครในช่วงนี้จะดีมากๆพูดอะไรก็มีคนเชื่อถือเชื่อฟังมีเสน่ห์ด้วยนะครับแต่ช่วง 28 ไปแล้วจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงพอในช่วงต้นเดือนหรือกลางเดือนเราดีก็อาจจะมีคน ลุมล้อมเพราะความมีเสน่ห์ความที่เราดูดี อาจจะมีคนมาขอหยิบยืมหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคนวันอังคารในเดือนมีนาคม มีปัญหาอะไรคอมเมนต์ถามได้ ฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ